ลายใช่ไหม อันใดอันหนึ่งอะไร งั้นควรเขียนว่าข้าจัดเจ้าสอง ไม่งั้นกูไม่รู้ไง
พร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วจะได้
เซฟที่เลยนะ
ครอบ โต๊ะหมู่ไว้ทีหลังก็ได้
ง่ายๆดี จัดเจ้าสอง ไม่เป็นไรจะได้ประสานเรื่องเก่านายครับกูลงนายอย่างเดียวของนายอยู่
ว่า จะให้โยมเตรียมขึ้นนั่งก็ว่า
ลงไอ้ที่
ท่านประธานท่านเจ้าภาพได้ ถือพระไตรไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ต้องยืนนะครับให้นั่งก่อนเดี๋ยวจะเมื่อยจนเกินไปนะครับ กระผมเองจะขอเป็นตัวแทน ในการอัญเชิญเทพเทวาทั้งหลายได้มาร่วมเป็นสักขีพยาน กับทุกท่านในโอกาสวันนี้นะครับ
เป็นหนังสือเกี่ยวกับของโรงแรมกูถ้าเป็นพวกทั่วไปของนาย
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม นะ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
เพราะว่านายจะอยู่ที่
นะ โม ตัส สะ ภะคะวะ โตอะระหะ โต สัมมา สัมพุทธัสสะสรชังสะเส นัง สะพันธุงนรินทังปริตานุภาโว สทาราคตุ ติภริตวานเมตังสเมตา ภาทาน ตา วิคิต ทเจตาปริตังพนาน ตุสักเขกาเมจรูเปคิริสิ คารตเต จันตลิเค วิมัง เน ทีเป ราเท จะคาเมทรวนา คาหะเนเคหวัตุมิเค เต ภุมาจายันตุเทวาชลทลา วิสเมยขคันทัพ พนัง คา ติทันตาสันติเกยังมุนี วรวจนังสาธโวเม สุนานา ตุธัมมัสสวนการโร อายัมมทันตา ธัมมัสสวนกาโร อายัมมทันตา ธัมมัสสวน กาโล อายัมมทันตา พอจบสักเท ธรรมพจน์ ตามบทน บาท ทางขมาดคำแปลและทาง ทา ขออัญเชิญเทพยดาเจ้า ท้าวเทวา เชิญเสด็จลงมาจากสวรรค์ วิมาน บน ทั้ง16ห้อง ช่องชั้นฟ้า เชิญเสด็จลงมา ทุกแห่ง หน เพื่อมาเป็นมิ่งขวัญอ่านมงคล ตามอยู่บนแบบโบราณ มีนาน มา ทั้งรูปภพนามภพจบลำนาว บนยอดเขาทองทะเล บนเว หา ทางก่อแกว่งเกวียนน้อยใหญ่ตายพระสุธาง เคหารามราชรถหลวง กระทรวง คลัง ทั้งพญาวาสุกรีผู้มีฤทธิ์ ตั้งแต่ทิศบูรพา มาอีสาน ตลอดทางพ่อปู่ฤาษีผู้มีฌาน จงบันดาลมาช่วยด้วยเถิด นา ครานั้นเทพยดาเจ้า เมื่อได้ยินเขาอัญเชิญ ก็หอกข้ามลำเนาเข้าขึ้นภู พาง พลางคอยเสด็จลงแล้วตรงมัง สู่ยังพื้นพระสุธาปักทพี แล้วเสด็จคอยประทับคอยยับยั้ง เสด็จลงตรงที่นั่งประทับ ที่ เพื่อให้เลิกให้ชัยในพิธี จะมีการทอดกฐินสามัคคีด้วย ช่วยอวย ชัย ต่อไปนี้ขอเชิญท่านเจ้าภาพได้ลุกขึ้นยืนนะครับ ลุกขึ้นยืนเพื่อจะเป่าประกาศทั้งสี่ทิศนะครับ
โยมที่มีผ้าลุกขึ้นยืนด้วยนะครับ
ที่มีผ้านะครับมีผ้าไตรได้ถือขึ้นนะครับ แล้วก็ได้หันหน้าไปทางทิศบูรพา ทิศบูรพาทิศตะวันออกนะครับ
โยมที่มีของอยู่ในมือลุกขึ้นเลยโยมเจริญพรโยมเทวันด้วย
ขออนุญาตใส่แมสนะครับเพื่อ ระหว่างพิธีก็ให้ทุกท่านได้ เกิดความ ปลอดภัยและก็ ให้รักษาระยะห่างกันใส่แมสกันทุกท่านนะครับ เอาละครับต่อไปนี้ หันหน้าไปทางทิศบูรพาทางทิศตะวันออกนะครับ กระผมจะ เป็นผู้อัญเชิญเทพเทวา คือท้าวธตรฐนะครับอยู่ทางทิศตะวันออก สาธุสาธุสุนันตุพนโตเทวสังโฆ โค โค เต เทพยดาเจ้าเหล่าเทวดาทั้งหลายที่สถิตอยู่ นาทิศบูรพาซึ่งมีท้าวทศรถเป็นใหญ่ เป็นประธานมีคันธพะทั้งหลายเป็นบริวารโปรด ได้สดับรับคำเป่าประกาศของข้าพเจ้า ดังต่อไปนี้ด้วยวันนี้เจ้าภา คือคนชุมแม่ชมพูนุชดำเนตรพร้อมได้บุตรธิดาญาติ พี่น้องและนางสาวชุติมากองเฉย นางบุภามาอาจขุนทศพร้อมได้ญาติพี่น้อง และพ่อค้าประชาชนอุบาสก อุบาสิกาทุกท่านพร้อมด้วยบุตรธิดาญาติทุกคนได้น้อมนำมาแล้วซึ่ง ผ้ากฐินกับเครื่องบริวารเพื่อจะทอดถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาทวนไตรมาสณ วัดสามัคคีแห่งนี้ดังนั้นจึงขอ อัญเชิญเทพยเจ้าเหล่าเทวดาทั้งหลายที่กล่าวนามมาแล้วนั้น ขอได้โปรดรับรู้รับเห็นเป็นพยานอนุโมทนาสาธุการผ้ากฐิน พร้อมดังเครื่องบริวารเหล่านี้พร้อมกับพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ในโอกาสนี้ด้วย เถิดลั่นของชัยหนึ่งครั้งนะครับสาธุ สาธุสาธุ ต่อไปทุกท่านหันหน้าไปทางทิศทักษิณนะครับทิศใต้นะครับ ขอหันหน้าไปทางทิศทักษิณนะครับ ท่านที่มีผ้าไตรก็ถือไว้นะครับและก็ กระผมจะเป็นตัวแทนอัญเชิญเทพเทวาท้าววิรุฬหกนะครับ สาธุสาธุสุนันตุโพนโตเทวสังฆโอคาเต เทพยดาเจ้าเหล่าเทวดาทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ นาทิตทักษิณซึ่งมีท้าววิรุฬหกเป็นใหญ่ เป็นประธานมีกุมพันทั้งหลายเป็นบริวารโปรดได้ สดับรับคำฟังคำเป่าประกาศของข้าพเจ้า ในโอกาสบัดนี้ด้วยวันนี้ท่านเจ้าภาพคุณแม่ชมพูนุชดำเนพร้อมได้บุตรธิดาญาติพี่น้องและนางสาวชุติมากองเฉย นางบุพามาอัดขุนทศพร้อมด้วยญาติพี่น้องและพ่อค้าประชาชนนะ อุบาสกอุบาสิกาทุกท่านพร้อมในบุตรธิดาญาติทุกคนในน้อมนำมาแล้วซึ่งผ้ากฐินกับเครื่องบริวารเพื่อ จะทอดถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษา ทวนไตรมาสณอาวาสวัดสามัคคีแห่งนี้ดังนั้นจึงขอ อัญเชิญเทพยดาเจ้าเหล่าเทวดาทั้งหลายได้กล่าวนามมาแล้วนั้น ขอได้โปรดรับรู้รับเห็นเป็นพยานและอนุโมทนา สาธุการผ้ากฐินพร้อมได้เครื่อง บริวารเหล่านี้พร้อมกับพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ในโอกาสบัดนี้ด้วย เถิดลั่นของชัยหนึ่งครั้งสาธุสาธุสาธุ เจ้าหน้าที่ถ้าเป็นไปได้ก็เตรียมของเลยนะครับ
หันหน้าไปทางทิศ
ต่อไปหันหน้าไปทางทิศประจิมนะครับทิศตะวันตกนะครับทุกท่านเลยนะครับได้หันหน้าไปแล้วก็ท่านที่มีพระไตรก็ถือขึ้นมานะครับกระผมจะได้กล่าวอัญเชิญเทพเทวาในทิศตะวันตกนะครับท้าววิรูปักษ์นะครับ สาธุ สุนันตุโภนโตเทวสังฆโอคา เต เทพยดาเจ้าเหล่ายเทวดาทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ นาทิปัจจิมซึ่งมีท้าววิรูปักษ์เป็นใหญ่ เป็นประธานมีนาอาทั้งหลายเป็นบริวารโปรดได้สดับ รับฟังคำเป่าประกาศของข้าพเจ้าดังต่อไปนี้ด้วย วันนี้ท่านเจ้าภาพคือคุณแม่ชมพูนุชดำเนตรพร้อมได้บุตรธิดายาอัฐิน้องและนางสาวชุติมากองเชย นางบุพามาอัฐขุนทศพร้อมได้ญาอัฐิน้องทั้งหลาย อุบาสกอุบาสิกาทุกท่านนะทุกคนในน้อมนำมาแล้วซึ่งผ้ากฐินกับทั้งบริวารเพื่อ จะทอดถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษา ทวนไตรมาสณอาวาสวัดสามัคคีแห่งนี้ดังนั้นจึงขออัญเชิญเทพยดาเจ้า เหล่ายเทวดาทั้งหลายได้กล่าวนามมาแล้วนั้นขอได้โปรดรับรู้รับเห็นเป็นพยานและอนุโมทนาสาธุการผ้ากฐิน พร้อมดังเครื่องบริวารเหล่านี้พร้อมกับพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ในโอกาสนี้ด้วย เถิดลั่นของชัยสหนึ่งครั้งสาธุสาธุสาธุต่อไปถือพระไตรหันหน้าไปทางทิศ
ทาง
อุดรนะครับ
ทิศเหนือนะครับ
ต่อไปก็จะขออัญเชิญเทพเทวาที่อยู่ทางทิศอุดรคือท้าวกุเวรนะครับ สาธุสุนันตุผลโตเทวสังโฆ คา แต่เทพยดาเจ้าเหล่าเทวดาทั้งหลายที่สิงสถิตโย นาทิศอุดรซึ่งมีท้าวกุเวรเป็นใหญ่ เป็นประธานมียักษ์ทั้งหลายเป็นบริวารโปรดได้สดับ รับฟังคำเป่าประกาศของข้าพเจ้าดังต่อไปนี้ด้วย วันนี้เจ้าภาพคือคุณแม่ชมพูนุชดำเนตรพร้อมได้บุตรธิดาญาติพี่น้องและนางสาวชุติมากองเฉย นางบุภามาอาจขุนทศพร้อมได้ญาติพี่น้องพ่อข้าประชาชนอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย เป็นต้นทุกคนในน้อมนำมาแล้วซึ่งผ้ากฐินกับทั้งบริวารเพื่อ จะทอดถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษา ทรวนไตรมาสณอาวาสวัดสามัคคีแห่งนี้ดังนั้นจึงขอ อัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลายได้มากล่าวนามมาแล้วนั้นก็ได้โปรดรับรู้รับเห็นเป็นพยานและอนุโมทนาสาธุการผ้ากฐินพร้อมทั้งเครื่อง บริวารเหล่านี้กับพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ในโอกาสนี้ด้วย เถิดสาธุสาธุสาธุ
ให้นั่งดีกว่า ยืนนั่งเยอะ
ครับเรียนเชิญทุกท่านนั่งตามปกติได้นะครับ ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญ คุณชมพูนุชดำเนตร ประธานพิธีนะครับ ถวายผ้าองค์กฐินแด่
กล่าวคำถวาย
พระภิกษุ
กล่าวคำถวายก่อน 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 ไม่กล่าวคำถวายก่อนเราจึงมาถวายทีหลัง โยมที่เหลือก็ถือผ้าไว้โยม
ครับ ก็ การถวายผ้ากฐินนี้นะครับก็อาจจะมี รูปแบบที่แตกต่างกันไปบ้างนะครับก็ ถือว่าเป็นมงคลนะครับลำดับต่อไปนะครับก็จะขอเรียนเชิญทุกท่าน ร่วมในพิธีถวายผ้ากฐินนะครับ ก่อนที่ถวายผ้ากฐินแด่พระสงฆ์นะครับขอนมัสการพระพุทธเจ้าตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับประนมมือครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กล่าวคำถวายตามนะครับ อิมังพันเต สะปริวารัง กฐินะ จีวรทุสสัง สังคัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สังโฆ อิมัง สะปริวารัง กฐินะทุสสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิฆเหตวาจา อิมินาทุสเสนะ กฐินัง อัฏฐรตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ยาตกานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐิน พร้อมทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้ากฐิน พร้อมของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ครั้นรับแล้ว ขอจงกรานกฐิน ด้วยผ้าผืนนี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่บิดามารดา แก่ญาติ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ผู้ที่มีชีวิตอยู่ และผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ โยมมาผ้าไตรทองมาวางบนพาน
เรียนเชิญท่านประธานนะครับถวาย
ถวาย
ผ้าองค์กฐินนะครับ
องค์ที่สองก่อน เดี๋ยวพระสงฆ์จะได้อปโลก ทำพิธีอปโลก วางบนผ้าไตรวางบนพานโยม วางบนพานนี้ ทีนี้โยมไปนั่งตรงที่เก่าเดี๋ยวพระจะได้ทำพิธีอปโลกนกรรมก่อน